เวลาคือเครื่องพิสูจน์จงสฤษดิ์ คุ้นวงศ์ทายาทรุ่นที่3ไร่กำนันจุน
คุณผู้ฟังกำลังติดตามฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ดำเนินรายการโดยคุณออนอุมาเกษตรพืชผล ผลิตรายการโดยบริษัทโอเคแมสจำกัดสนใจโฆษณาโทร 02-618-7781-4 เปิดห้องรับแขกรู้จักแขกรับเชิญคนพิเศษ
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
วายโซย่าอาหารแห่งความเมตตาด้วยรักบริสุทธิ์ 100%
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องรับแขก Sweet FM ค่ะพบกับดิฉันนอนุมาเกษตรพืชผลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 7:30 น.ถึง 8:00 น.ค่ะทาง 89.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะกับเรื่องราวของแขกรับเชิญมีทั้งแง่คิดประสบการณ์และก็แรงบันดาลใจดีๆให้กับท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะและตลอดทั้งสัปดาห์นี้เราก็จะนำเรื่องราวสัมภาษณ์แขกรับเชิญแต่ละท่านมายำใหญ่ให้คุณผู้ฟังได้แง่คิดได้แรงบันดาลใจดีๆเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงแรกวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันกับคุณจงสฤษดิ์ คุ้มวงศ์นะคะทายาทของไร่กำนันจุนนะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่มีการดำเนินธุรกิจที่น่าสนใจมากนะคะอยู่บนพื้นฐานของการพัฒนาตนเองและก็ความเชื่อว่าองค์กรจะดีได้อยู่ที่ผู้ร่วมงานที่ดีไปติดตามฟังเลยค่ะคุยกับคุณจงสฤษดิ์ คุ้นวงศ์นะคะเป็นทายาทรุ่นที่3ของไร่กำนันจุนหรือว่าคุณโป้งนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะโป้งถามนิดหนึ่งนะในเรื่องของการทำเกษตรเนี่ย
ครับ
คนที่อยู่รอดมาจนแข็งแรงเป็นไอดอลให้กับคนอื่นในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีไม่เยอะ
ครับ
นะบางคนขออนุญาตจะนึกถึง CP
อืม
ก็นึกถึงใหญ่ๆกันไปอย่างนั้นนะแต่ไร่กำนันจุนก็เป็นชื่อที่ติดบอร์ดว่าเป็นตัวอย่างเกษตรกรที่เป็นตัวอย่างอาชีพเกษตรกรรมที่ประสบความสำเร็จอย่างดี
ครับ
มันจะเกิดอย่างไร่กำนันจุนขึ้นอีกเนี่ยยากไหม
ผมว่าถ้าคนที่รักจะทำการเกษตรสมัยนี้นะครับ นะค่อนข้างจะได้เปรียบสมัยก่อนเยอะ นะครับสมัยก่อนเนี่ยพืชผลเกษตรเนี่ยราคาจะถูกกว่าสมัยนี้เยอะเลย นะครับแต่สมัยเนี้ยพืชผลเกษตรนี่ราคาดีขึ้นมาเยอะ นะครับถึงแม้ว่าต้นทุนมันอาจจะแพงขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าได้เปรียบสมัยก่อนเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเราต้องไม่เราต้องศึกษาให้ดี นะครับเราต้องไม่เขาเรียกว่าไม่ทำด้วยความอยาก
ค่ะ
นะเห็นเขาว่าอันนี้ดีนะก็ทำเลย นะครับนะคนสมัยนี้ผมค่อนข้างเป็นห่วงตรงที่ว่าคนสมัยนี้คิดว่าความสำเร็จมันได้มาง่าย นะพอเห็นคนเขาประสบความสำเร็จก็ดุมดุมทำเลยครับ นะครับแล้วก็ไปเจ๊งร่วมกัน
อืม
นะครับแต่ว่าคือถ้าเกิดจะทำเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันต้องศึกษาให้ดี
ค่ะ
นะครับต้องคิดให้เยอะต้องวางแผนให้ดีต้องศึกษาให้ดี นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคืออีกอย่างหนึ่งคือต้องทำให้แตกต่างจากคนอื่น นะครับ
อืม
นะเพราะถ้าเกิดเราทำเหมือนคนอื่นเนี่ยนะครับเกษตรมันก็มีฤดูกาลมาเกี่ยว นะมันจะมีช่วงที่ฤดูกาล ของออกมาเยอะใช่ไหมครับของล้นตลาดราคาก็ตกต่ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความแตกต่างแตกต่างทางด้านไหนอาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะแตกต่างจะเป็นในเรื่องของออร์แกนิก นะครับเดี๋ยวนี้ออร์แกนิกก็
มาแรง
กระแสกำลังมาแล้วผมเชื่อว่ากระแสนี้ไม่ใช่แฟชั่นไม่ใช่มาแล้วก็ไปนะครับกระแสนี้ จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การแตกต่างอาจจะเป็นในเรื่องของแบรนด์
อืม
นะครับนะคือถ้าเกิดเราพูดถึงคุณภาพเฉยๆนะครับมันอาจจะไม่ได้น่าสนใจมากนะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นคุณภาพแล้วเราสร้างแบรนด์ด้วยว่าแบรนด์เราเป็นแบรนด์คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็จะสร้างความแตกต่างได้
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าสมัยนี้เนี่ยมันในเรื่องของออนไลน์มาเกี่ยวเนี่ยนะครับเรามีโอกาสที่จะค้าขายโดยตรงกับ end user ได้
อืม
นะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปสักประมาณสัก10ปีบวกลบเนี่ยนะฮะ นะเราจะเจอกระแสค้าปลีก
พ่อค้าคนกลางมานะครับอืม
พ่อค้าคนกลางใช่ครับ นะแล้วก็เกษตรกรก็จะแย่เลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณทำของมีคุณภาพคุณมีแบรนด์นะคุณสามารถขายของออนไลน์ได้
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้คนที่รักการเกษตรเนี่ยนะก็สามารถที่จะเติบโตได้
คนทำเกษตรไม่ต้องจน
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
คนทำเกษตรรวยได้
ใช่ครับ
เป็น
ตอนผมเรียนจบมาเนี่ยนะครับเมื่อ 17-18 ปีที่แล้วเนี่ยมาทำงานที่ไร่เนี่ยผมมีคำถามมากเลยนะแต่รู้สึกว่าไม่ได้ถามเขา ว่าแบบจะทำไป
หมายถึงไม่ได้ถามเขาคือไม่ได้ถามคุณพ่อ
ใช่ครับจะทำไปทำไมการเกษตรนะ
อ่าฮะ มันจะรวยไหมเนี่ย
ยากก็ยาก
เหนื่อยก็เหนื่อย
ใช่ไหมฮะเหนื่อยก็เหนื่อยแน่นอนก็ไม่แน่นอน
อืม
นะครับนะราคาก็ไม่ดีๆ
อ่า
ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ไอ้คำถามพวกนั้นไม่มีละ
เพราะว่า
เพราะว่าอย่างที่บอกไปฮะ
เราทำให้มันเสถียรได้ทุกวัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ต้องคนทำเกษตรไม่ต้องง้อฟ้าฝนใช่ไหมไม่ต้องเอาชีวิตไปผูกกับฟ้าฝนใช่ไหมถ้าเราทำเกษตร ยุคนี้อย่างนี้
จริงๆมันมีทางเลือกนะครับเกษตรเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าฟ้าฝนธรรมชาติมีผล
อืมอืม
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
ที่จะมาช่วยได้ นะครับและต้องเรียนว่าจริงๆเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรเนี่ยมันมีมานานแล้ว
ค่ะ
นะครับอิสราเอลเนี่ยก็เป็นต้นตำรับเรื่องนี้
ต้นแบบอืมอืม
นะครับแต่สมัยก่อนเทคโนโลยีพวกนี้ค่อนข้างแพง นะครับแต่สมัยนี้ถูกลงมาเยอะนะครับสมัยเมื่อผมทำใหม่ๆเนี่ยท่อน้ำหยดเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับท่อน้ำหยดคุณภาพดีนะไม่ใช่คุณภาพทั่วไปนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เมตรหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบประมาณ10 บาท นะครับแต่สมัยนี้เมตรหนึ่งแบบ บาทหนึ่งก็มี
อืมอืม
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรื่องธรรมชาติเรื่องฟ้าฝนเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของเทคโนโลยีที่มาช่วยได้
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวนี้คนก็จะพูดว่า โลกร้อนใช่ไหมครับ global warming
ค่ะ
นะครับถามว่าจริงไหมจริงนะครับแต่ต้องทราบนะครับคนบอกว่าโลกร้อนเนี่ยคนจะนึกถึงว่าอากาศมันร้อนขึ้น
ใช่
แล้ว มันก็แรงมากขึ้น
ใช่
แต่ทราบไหมครับว่าจริงๆปัจจุบันเทียบกับอดีตนะครับเดี๋ยวนี้ฝนไม่ได้ตกน้อยลงนะครับ
อ๋อเหรอ
ฝนตกมากขึ้นด้วยซ้ำ
แสดงว่าสถานการณ์ดีขึ้นเหรอ
อย่าง ฝนตกมากขึ้นนะครับแต่ปัญหาคือจำนวนวันที่ตก มีน้อยลง
อ๋อ
นะครับ นะพอฝนตกจำนวนปริมาณฝนทั้งปีมากขึ้น
ค่ะ
แต่จำนวนวันน้อยลงนะครับ
อืม
นะสิ่งที่ตามมาคืออันที่หนึ่ง ช่วงหน้าฝนฝนจะหนักขึ้น
ค่ะ
นะใครไม่ได้สร้างการป้องกันไว้นะครับก็จะโดนทำลาย
อืม
นะอันที่สองหน้าแล้งจะแล้งกว่าเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นใครไม่ได้มีการบริหารน้ำไม่ได้กักเก็บไว้ก็ทำเกษตรหน้าแล้งไม่ได้
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามีการจัดการน้ำที่ดี นะครับหน้าฝนเราไม่โดนทำลาย นะเราสามารถกักเก็บน้ำหน้าแล้งไอ้หน้าฝนไว้ใช้ได้หน้าแล้งเราก็ทำเกษตรได้
ค่ะ
นะเนี่ยคือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วมันก็ทำให้แก้ปัญหาได้ในเรื่องของธรรมชาติซึ่งมันก็จริงครับที่มันแบบมันยากกว่าแต่ก่อนในเรื่องนี้นะครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าเราก็มีการเรียนรู้ต่างๆ
ใช่ครับ
ตามมันทันได้
ครับ
นะคะคือพอฟังอย่างที่โป้งเล่าให้ฟังมีความรู้สึกว่างานด้านการเกษตรก็ไม่น่าจะยากลำบากนักแล้วก็น่าจะเป็นอาชีพที่สร้างอนาคตสร้างความมั่นคงให้คนได้เติบใหญ่ได้นะฮะเอาต้องบอกว่าเอาความสำเร็จเอารวยเอาดีจากอาชีพเกษตรได้ไม่ใช่เรื่อง
ครับ
น่าจะเป็นไปไม่ได้นะเพราะเขาก็ทำได้อยู่
ไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปได้เป็นไปได้เลยล่ะแต่ว่าอย่างหนึ่งนะครับทำเกษตรนะครับห้ามใจร้อนนะครับ
อืม เนาะ ค่ะ เหรอ
ครับห้ามใจร้อนนะครับเพราะว่า
ต้นไม้มันโตช้าเหรอ
ต้นไม้มันโตต้นไม้มันใช้เวลาในการโตแล้วกันนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เกษตรเนี่ยมันจะมีฤดูกาลมาเกี่ยวนะครับ ทำเกษตรเนี่ยนะครับบางทีเราทำงานทั่วไปเนี่ยนะครับเราวันนี้เราทำไม่เสร็จ ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วพรุ่งนี้เราทำเสร็จเราก็ช้าไป1วัน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับเดือนนี้เราทำไม่เสร็จเดือนหน้าเราทำเสร็จก็ช้าไป1เดือนถูกไหมฮะแต่เกษตรเนี่ยบางทีช้าไป1เดือนเนี่ยนะครับมันคือช้าไป1ปีนะฮะ
ค่ะ โอ
พอฤดูกาล้มันคาดไปแล้วนึกออกไหม
เงื่อนไขมันเยอะกว่า
อย่างบางช่วงเนี่ย พืชบางชนิดเนี่ยต้องผักตัวหน้าหนาว นะครับปรากฏว่าเราทำไม่เสร็จเดือนนี้เดือนหน้ามันหนาวแล้ว
อดเลย
นะครับต้องรอไปทำฝนหน้า
โอ้โห
นึกออกไหมครับอะไรพวกนี้นะครับต้องมีความเข้าใจพวกนี้
อืมอืมอืม ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการบริหารงาน
นะครับ ครับ
แบบโป้งนะคะในกรณีของไร่กำนันชุนแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะคะว่าตอนนี้โป้งอายุ 39 39นะคะ
9ครับ
คุณพ่อนี่เท่าไหร่นะ85 เกษียณใช่ไหม
80 89ตอนนี้50 ปีห่างกัน
โอเคโอเคแล้วคุณโป้งล่ะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
อีก50ปีเนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
อืมครับ
สนใจโฆษณาติดต่อบริษัทโอเคแมสจำกัด 02 618 7781-4 Mind Map ช่วยให้สมองและการจดจำของคุณดีขึ้นได้บูซานเซ็นเตอร์ประเทศไทยและห้องรับแขก Sweet FM จัดคอร์สอบรมการเขียน Mind Map ที่ถูกต้องตามหลักสากล โดยทีมงานอาจารย์ธัญญาผลอนันต์ ผู้บุกเบิก Mind Map ในประเทศไทย เพื่อสร้างระบบความคิดที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่มีอายุ 8-70 ปี
เปิดอบรมวันที่ 23 เมษายน 2559 ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิทรับสมัครด่วนจำนวนจำกัด สอบถามโทร 02-618-7781-4 MyMap ช่วยสร้างความสำเร็จให้คุณได้
ฟังพระต้องใคร่ครวญต้องมีสติ
จึงไม่มีความลับอีกต่อไปขนาดห้องน้ำว่าเป็นความลับมันก็ไม่เป็นความลับ
เห็นเธอเก่งมากอยากจะสอนเธอ วิชาอะไรครับ วิชาอมตะ โอ้อมตะที่มีโรงงานเยอะๆนั่นแหละครับ
พบกับงานมีเทศมีทอล์กสัญจร 9 ชั่วโมงกับ 9 พระนักเทศระดับประเทศ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองงาน 2559 สมโภช 60 รอบนักษัตร 720 ปีเมืองเชียงใหม่ วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต เปิดประตูให้เข้างาน 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมฟรีทุกท่าน
ไวโซย่า อาหารมังสวิรัติโดยปราศจากเนื้อสัตว์ 100% สด สะอาด คัดสรรอย่างดี เพื่อคนรักสุขภาพ ทุกเมนูหลากหลายจากเรา ง่าย สะดวกต่อการรับประทาน Welcome to Vegan Family ที่นี่ ไวโซย่าค่ะ
สนใจสอบถามโทร 02 908 8585 หรือ www.usensoya.co.th
ตัวเลขแบบไหนที่เหมาะกับผู้นำ แต่สำหรับผม 1.9 คือคำตอบ Isuzu Mu X รุ่นใหม่ 1.9 DDI Blue Power ที่ให้ผมกำหนดทุกจุดหมายด้วยพลัง 150 แรงม้า พร้อมเกียร์ 6 สปีด ภายในโทนเข้ม ตอบทุกไลฟ์สไตล์ กับกระจกมองหลังแบบตัดแสง พร้อม Built-in Camera Isuzu Mu X รุ่นใหม่ 1.9 DDI Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำกำหนดอนาคต
Mind Map ช่วยให้สมองและการจดจำของคุณดีขึ้นได้บูซานเซ็นเตอร์ประเทศไทยและห้องรับแขก Sweet FM จัดคอร์สอบรมการเขียน Mind Map ที่ถูกต้องตามหลักสากล โดยทีมงานอาจารย์ธัญญาผลอนันต์ ผู้บุกเบิก Mind Map ในประเทศไทย เพื่อสร้างระบบความคิดที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่มีอายุ 8-70 ปี
เปิดอบรมวันที่ 23 เมษายน 2559 ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิทรับสมัครด่วนจำนวนจำกัด สอบถามโทร 02-618-7781-4 MyMap ช่วยสร้างความสำเร็จให้คุณได้
สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษาจัดงานประกาศผลและมอบรางวัลนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำปี 2558 และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดครั้งนี้ประเภทสิ่งประดิษฐ์ใหม่ผู้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์เพิ่มศักดิ์สุริยะจันทร์ผลงานเครื่องวัดความอ่อนตัว 3 in 1 ประเภทพัฒนาสิ่งประดิษฐ์เดิมผู้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่มหาวิทยาลัยมหิดลผลงาน Smart Real Street Boxer Training Version 2 โดยผู้ที่ได้รับรางวัลทุกประเภททุกอันดับได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลรวม 300,000 บาทสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษามุ่งมั่นส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
เปิดข่าวห้องรับแขกสนับสนุนโดย
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยขอเชิญสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลผู้นำชุมชนสมาชิกเครือข่ายอาสาองค์กรสาธารณประโยชน์และสถาบันการศึกษาในเขตจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการเสริมสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในระดับพื้นที่จังหวัดกลุ่มจังหวัดและระหว่างประเทศในวันที่ 25-26 เมษายน 2559 ณ โรงแรมอินโดจีนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วผู้ที่เกี่ยวข้องมีความสนใจเข้าร่วมอบรมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02-299-4469-70 ด่วนรับจำนวนจำกัด
ติดตามข่าวสารสร้างสรรค์ในเปิดข่าวห้องรับแขก รู้จักปากถามจากใจ
สนับสนุนโดย
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
พูดคุยกับอนุมาได้ที่ ID Line @OKMASS กลับเข้าสู่ห้องรับแขก Sweet FM นะเขาบอกว่าเราทำวันนี้เพื่อวันข้างหน้านะ
ครับ
วันนี้ที่โป้งบริหารงานไล่กำนันจุนอยู่เนี่ยนะถ้ามองยาวๆไปเนี่ยวางไว้ยังไงบ้างคะในอนาคต
อืมที่แน่ๆนะครับผมคงไม่เกษียณตอน85เท่าพ่อแน่นอน
ไม่แน่
ผม
<laughs> ไม่ต้องถามว่าลูกอายุเท่าไหร่
ครับลูกผมแล้วครับอ๋อเด็ดมากครับ10 เดือนครับ
พอๆกันละมั้ง <laughs> ก็โอเคอ่ะก็ต้องรอลูกก่อนล่ะ
<laughs> แต่ว่า แต่อย่างนี้ครับพี่ความตั้งใจของผมก็คือว่าผมรุ่น3ถูกไหม
ถูก
เพราะฉะนั้นต่อไปมันจะเป็นรุ่นที่ 4นะครับความตั้งใจของผมก็คือว่ารุ่นที่4ที่มาบริหารไร่กำนันจุนเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกหลานก็ได้
ใช่ อืม
นะครับเพราะทำไมรู้ไหมฮะ
เพราะ
เพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่ใครจริงๆตัวเลือกเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าลูกหลานนะตัวเลือกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ลูกผม
อ่า
ใช่ไหมครับจริงๆก็ลูกพี่สาวก็ได้ถูกไหมครับหลานๆก็ได้ไม่มีปัญหานะครับนะ
ถูก
เด็กพวกเนี้ยนะครับโตในเมืองนะครับแล้วส่วนใหญ่โตเมืองนอก นะแล้วพี่ลองคิดดูว่าถ้าเราบอกมันนะบอกว่า
มาคนละแบบกันเลย
เดี๋ยวเรียนตั้งใจเรียนให้ดีนะเดี๋ยวจบแล้วไปสืบต่อที่เพชรบูรณ์ ผมว่ามันคุยกันลำบากนะพี่ถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ตั้งความหวังว่าจะต้องเป็นลูกหลาน จะต้องนามสกุลคุ้นวงไม่ตั้งความหวังอย่างนั้น
อืม อืม
นะเราก็ต้องจัดระบบให้รุ่นที่4เนี่ยนะครับนะสามารถที่จะเป็นมืออาชีพมาบริหารได้แต่คำว่ามืออาชีพที่ว่าไม่ใช่มืออาชีพที่เราไปซื้อตัวมาไปหิ้วตัวมาเลยนะฮะมืออาชีพที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นลูกหม้อของไร่กำนันจุนนี่แหละ
อืมอืมเพราะยังมี DNA เราอยู่เนาะ
นะครับแต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นลูกหลาน นะครับ
ค่ะ
นะส่วนถึงเวลาจริงๆถ้ามันมีลูกหลานคนไหน
รักดี
ที่
<laughs>
ที่เขาอยากมาทำ
ค่ะ
และเราอยากให้เขามาทำต้องสองข้อนะ
อืม
ไม่ใช่มันไม่มีที่ไปมันก็มาอยู่อันนี้
แต่เราไม่อยากให้มันมาก็ไม่เอาเหมือนกันอืมอืม
ก็ไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสไป
โอเคค่ะดีค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไปตั้งความหวังไว้ผมว่าโอกาสเสี่ยงมีสูงที่จะผิดหวัง นะครับ
อืมอันนี้เป็นวิสัยทัศน์การบริหารงานของเรา
ครับ
อีก40-50 ปีข้างหน้านะ generation ต่อไปถ้าเกิดคนที่ฟังชีวิตของโป้งมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้เนี่ย5 วันนะถ้าเขาบอกว่า
ครับ
อะไรที่น่าจะเป็นสูตรสำเร็จให้โป้งสามารถดูแลไร่กำนันจุนได้อย่างดีในวันนี้นะเพราะว่าถ้าถามว่า39 ปีเนี่ย บางคนบอกโอ้จะไหวเหรอจะโออยู่เหรออะไรเงี้ยนะแต่โป้งก็ทำได้อะไรเงี้ย
ครับ
คิดว่ามันมาจากสูตรสำเร็จอะไรบ้าง มันมาจาก
ครับ
หลักการอะไรบ้างที่โป้งทำได้
ครับเมื่อกี้พอพี่พูดถึงสูตรสำเร็จผมก็เลยยิ้มเลยเพราะผมว่าผมมีความคิดว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จ
อืม
นะครับนะแล้วก็ที่เรียนไปก็คือว่าที่ผมเป็นห่วงเด็กสมัยนี้นะครับก็คือว่าเด็กสมัยนี้มีความรู้สึกว่าความสำเร็จมันง่ายนะครับ
ต้องเร็วต้องได้ง่ายอย่างนั้นเหรอ
มันง่ายแล้วก็บางทีเขาก็มีความรู้สึกว่า มันมีสูตรสำเร็จ
อืม
นะครับเขามีความรู้สึกว่าแบบไปฟังสัมมนาไปฟังใครพูด
ไปอ่านหนังสือ How to ไง
นะ
เยอะๆเนี่ยฝรั่ง
ไปฟังสัมมนา how to ไปอ่านหนังสือ how to
ฝรั่งอืม
ทำตามนี้สำเร็จแน่นอน นะครับซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีนะครับนะแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาต้องตอนเด็กๆเนี่ยนะครับตอนที่ยัง20กว่าๆเนี่ยนะครับขอให้เขาลองให้เต็มที่เลยนะครับ
หาประสบการณ์ให้เต็มที่จากหลากหลายสาขาอาชีพอืม
หาประสบการณ์ให้เต็มที่ ใช่ครับ และสุดท้ายเนี่ยขอให้เขาเลือกทิศทางของตัวเอง นะครับแล้วเขา 100% กับมัน
นี่มันจะก็จะมาอย่างคำพูดที่บอกว่าทำในสิ่งที่รัก
ครับ
เขาเลือกเองว่าเขาจะเอาอะไรเขาชอบอะไรเขาจะเลือกไปยังไงนั่นเหรอ
จริงจริง จริงจริงๆคำว่าทำในสิ่งที่รักเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ตรง 100% นะครับเพราะสิ่งที่เราเลือกเนี่ยนะครับมันอาจจะเราอาจจะไม่ได้รักมันโดยธรรมชาตินะฮะแต่มันเป็นสิ่งที่เราเลือกมันด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง
อืม อืม
นะครับนะครับมันอาจจะไม่ได้ดี 100% นะแต่มันดีแบบ 80% มีไม่ดี 20% น่ะแต่ว่าเราเลือกมันนะครับเลือกแล้วเราเลือกมันเพราะอะไรเพราะเราเลือกมันนะไม่ใช่เราเลือกมันเพราะ1 2 3 4 5ไม่ใช่นะเราเลือกมันเพราะเราเลือกมันแล้วขอให้
ค่ะ
100% 100% จริงๆนะครับนะแล้วสุดท้ายพยายามทำให้เต็มที่นะครับนะสุดท้ายถ้าวันหนึ่งเราพบว่ามันไม่ใช่จริงๆ
อืม ค่ะ
เราจะเปลี่ยนไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือต้อง 100% นะเหมือนกับเขาที่เขาพูดถึงทฤษฎี 10,000 ชั่วโมงใช่ไหมครับ 10,000 ชั่วโมงเคยได้ยินใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าใครตั้งทฤษฎีนี้นะครับ
เป็นยัง อ่าฮะ
นะแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าคุณจะเป็นอัจฉริยภาพไม่ใช่เก่งนะพี่เป็นอัจฉริยภาพเนี่ยในด้านใดด้านหนึ่งนะครับคุณจะต้องทำมันเป็นเวลาอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมง
อ
นะครับ
ืม
แล้วคุณจะเป็นอัจฉริยะในด้านนั้น ไม่
10,000 ชั่วโมง
10,000 ชั่วโมงไม่ว่าด้านใดก็ตามนะ
อ๋อถ้าคุณเล่นทำถึง10,000
ครับ
ชั่วโมงไงคุณก็ต้องได้ดีกว่าคนอื่นอะ
ใช่ครับ
นะ
นะคราวนี้พี่ไม่ใช่แค่เก่งนะอัจฉริยะนะพี่นะฮะ
เก่งมากอืมเลิศเลย
แล้วผมเคยคำนวณดูนะฮะ
เธอทำไปเท่าไหร่
ถ้าพี่ทำ 10,000 ชั่วโมงสมมตินะ
เออเท่ากับกี่วันอะ
พี่ทำวันละ8 ชั่วโมงเอาทำเหมือนทำงานเลย
อ่า อ่า10,000 หารแปด
นะ พี่ยังมีเวลาส่วนตัวนะแล้วตอนหลับนี่พี่ก็หลับได้เต็มที่นะไม่ต้องฝันถึงมันด้วยซ้ำนะ
โอเค เออ ก็ได้อืม
วันละ8 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งผมให้6 วันพอผมให้พี่ฟรีๆวันหนึ่งด้วย
ขอบคุณมาก
นะครับ
รอไปกี่วันกี่ปีอะ
4 ปี
โอ้โห
แล้วพี่ว่าคุ้มไหมว่าพี่สละเวลา4 ปีในชีวิตแบบ 100% ให้พี่แบบเจ๋งมากๆในเรื่องนั้นนะ
คุ้ม
คุ้มถูกไหมครับ
คุ้มชีวิตคนเราตั้งกี่ปีอะ
นะ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมถ้าคนเรา80
แต่ว่า
ปีมันก็แค่5%น่ะ 5 บาทจาก100
ครับ
บาท
ใช่แล้วพี่สามารถพี่ลงทุนไป5แล้วพี่ได้ที่เหลือ
คุ้ม อืม อีกตั้ง95 บาทนะเอาแบบนี้นะ
ใช่มันคุ้มจะตายใช่ไหม
โอเค
แต่ปัญหาของเด็กสมัยนี้คือ
มันไม่ทนอะ
มันมีความรู้สึกมันเข้าไปทำงานที่เนี่ยใช่ไหม3 เดือนใช่ไหมปีหนึ่งแล้วมันยังไม่ได้เป็นหัวหน้าเขาแล้วมันก็บอกที่นี่ไม่ใช่แล้วมันก็เปลี่ยนที่
ห้า ที่นี่ก็บอกมันก็ไม่ใช่เหมือนกัน
แล้วก็ไม่ใช่ ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผม
อืม
ว่าแบบศึกษาให้ดีนะครับดูให้มาเลือกสักอย่างทำมันเต็มร้อยนะครับผ่านไปแล้วสุดท้ายถ้ามันไม่ใช่แต่ไม่ใช่เนี่ยต้องอย่างน้อย 4-5 ปีนะ
คือให้มันเต็มที่จริงๆให้คุณ
ไม่ ไม่ใช่ทำไป3 เดือนแล้วก็บอกไม่ใช่
อันนั้นมันวัดอะไรไม่ได้อืม
นะครับถูกไหมครับ ทำไป 4-5 ปีอย่างเต็มที่นะครับแล้วถ้ามันไม่ใช่จะเปลี่ยนไม่มีปัญหา
อืม ให้มันสุดๆไปเลยโป้งจะบอกว่าให้มันสุดๆไปเลย
ให้มันสุดๆไปก่อน ใช่ครับ
โอ้โหนี่เป็นสูตรที่เราจะวัดตัวเราเองก็ได้จะสร้างตัวเราเองก็ได้นะ
ครับ ใช่ครับ
วัดว่าเราเหมาะสมกับสิ่งนั้นไหมหรือเราจะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จได้ไหมถ้าเราสามารถผ่านไปได้ถึง10,000 ชั่วโมง
ใช่ครับ
นะโอ้โหนี่อันนี้
พี่ว่าง่ายไหม
ถ้าเอาจริงนะทำไมถึงว่าเอาเป็นคนเอาจริงเอาจังนะมันก็อยู่ในความสามารถที่จะทำได้นะ
อืม ใช่จริงๆมันไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยาก
เพียงแต่ว่าทำหรือเปล่า
มันก็คิดย้อนเหมือนกับเราเรียนหนังสืออะอยู่ในระดับปริญญาตรีเราก็เรียน4
ครับ
ปีเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ประมาณ8 ชั่วโมงบวกลบเนี่ยถ้าเราแบบเอากับมันตั้งใจเรียนจริงๆมันก็คงจะได้อะไรเยอะจากการเรียนพี่ไม่ได้หมายถึงว่าเกียรตินิยมอะนะมันคงจะได้รับรู้อะไรแต่นั่นหมายความว่า
ครับ ครับ อืม นั่นเลยพี่ผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าคนที่เรียนแล้วไม่จบเนี่ยหรือไม่จบ4
อืม
ปีเนี่ยมันทำยังไงมันไม่จบ คือในความรู้สึกของผมคือถ้าเกิดคุณเข้าเรียนครบ นะแล้วตอนเรียนนี่คุณเรียนนะคุณเรียนจริงนะไม่ใช่ว่าคุณหลับ นะคุณเรียนให้ครบเข้าเรียนให้ครบก่อนสอบคุณก็มาอ่านหนังสือสักหน่อยผมว่ายังไงต้องจบ
ยังไงก็จบ
นะครับแต่ไงก็ต้องจบนะครับ
จริงๆอืมเห็นด้วย
ผมก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันเรียนไม่จบ4 ปี
อืมไม่จบก็เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ concentrate มากไม่ได้เอาจริงเอาจังมาก
ไม่ได้เรียนจริงๆ
อืมอืมคราวนี้ในกรณีของบ้านเราเมืองเราทุกวันนี้เนี่ยหลายคนบอกเดี๋ยวมันจะเปิด
ครับ ครับ
AEC
ครับ
ขอมุมนี้สักนิดหนึ่งนะเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยเกษตรบ้านเราเนี่ยหลายคนโอ้โหเราสู้เวียดนามไม่ได้หรอกเขาไปกันเยอะแล้วเราที่นู่นก็โอ้โหเขายังพร้อมกว่าเรานะเขาอนาคตสดใสกว่าเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มุมมองของโป้งว่าเป็นยังไงบ้าง
จริงๆคือถามผมว่าสู้ได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าสู้ได้แน่นอน
อืม
คือผมมีมุมมองว่า เมืองไทยและคนไทยไม่เอาเมืองไทยดีกว่าเอาคนไทย
อ่ะ
ผมมีมุมมองว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่โคตรเก่งเลยนะครับลอง
นี่เธออย่าเอาเข้าข้างกันเองอย่าให้กำลังใจกันสเปะสปะ
ไม่เอาไม่ใช่จริงๆพี่ลองคิดดูแล้ว
เก่งจริงเหรอฮะคนไทยเนี่ย่นะ
พี ลองคิดดูเราผ่านปัญหาเศรษฐกิจอะไรมาบ้าง
อืม
เราผ่านปัญหา
การเมือง
การเมืองอะไรมาบ้างใช่ไหม
อืมใช่
เราผ่านเรื่องอะไรอะน้ำท่วมอะไรฝนและมาตั้งเยอะแยะแล้วเรายังอยู่ได้ขนาดเนี้ยแบบสบายๆชิลๆได้ขนาดเนี้ย
อืม
คิดดูอะเราโคตรเก่งเลยนะแล้วลองคิดดูว่าถ้าเรามีทิศทางที่ถูกต้องนะครับเรา
เอาจริง
เอาจริงแล้วเราทำงานเป็นทีมอีกนิดนึงทำงานเป็นทีมน่าสนใจนะ
อืม
เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยทำคนเดียวเนี่ยเก่งทำเป็นทีมแล้วไม่ค่อยได้เรื่อง
แต่ไล่กำลังทุนทีมดีมทีมเก่งมาก
ใช่ครับนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่เรา
ไปได้สวย
ประสบความสำเร็จใช่เพราะฉะนั้นถ้า
แล้วสร้างทีมยังไงเนี่ยเฮ้ยมันถึงติดกันขนาดนี้
ก็เห็นแก่ตัวให้น้อยหน่อยครับนะให้คนอื่นให้น้อยให้คนอื่นก่อน
อืม อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ได้
ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนไทยเมืองไทยเนี่ยมีศักยภาพมากๆเลย AEC สู้เขาได้ไหมสู้เขาได้แน่นอนนะครับแต่ผมมีมุมมองอีกอันหนึ่งเกี่ยวกับ AEC นะครับ
คือ
นะคือแทนที่เราจะมองว่าเราจะไปสู้กับเขา แต่มองว่าเราจะไปร่วมกับเขายังไงนะครับอะไรที่เราทำได้ดี
อืม ค่ะ
นะอะไรที่เราทำได้ไม่ดี
อืม
ใช่ไหมครับร่วมกันนะครับแล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆดีกว่าอะไรที่เราได้เปรียบเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างเมืองไทยเนี่ยในเขาเรียกอะไรแหลมอินโดจีนเหรอใช่ไหมเรานี่เป็นศูนย์กลางแน่ๆ
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
พม่าจะไปลาวจะไปเวียดนามจะไปกัมพูชา
ภูมิศาสตร์เราดีมาก
ยังไงต้องผ่านเราแน่ใช่ไหมนี่เราได้เปรียบ
ใช่เราเป็นฮับเรื่องการบินเลยที่นี่ค่ะ
ใช่ไหมครับนะในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราเจ๋งอยู่แล้ว
ถูก
ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าบินข้ามเราไปได้แต่ว่าถ้าเกิดพูดในเรื่องของการบริการอย่างเงี้ยนะครับ
เราชนะเลิศ
เราชนะเลิศแน่นอนใช่ไหมครับนะอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้อย่างเช่นคนไทยรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยชอบ
ใช่ค่ะ งานเหนื่อยงานหนัก
งานเหนื่อยๆใช่ไหมเราก็ไปให้เขาทำอะไรพวกนี้นะครับจริงๆ
อืม บริหารจัดการหน่อย
ใช่ร่วมกันได้
อืมอืม
นะครับอย่างเล่านิดนึงนะครับอย่างผมทำเส้นไหมขายผู้ทอ
อ่าฮะ
นะครับเมืองไทยเนี่ยมีปัญหาหนึ่งคือผู้ทอเดี๋ยวนี้
ไม่มี
มีแต่แก่ๆขอโทษครับมีแต่
ผู้ใหญ่
อายุมากหน่อย
อืม
นะอายุแบบ40 50 60ใช่ไหม
อ่า
ผมไปเยี่ยมลูกค้าที่ลาวที่เราก็ใช้เส้นไหมเรานะครับ
อ่าฮะ
นะเดี๋ยวนี้คนลาวก็เลี้ยงไหมไม่เป็นละใช่ไหมครับก็ต้องใช้เส้นไหมของเรานะผมไปดูโรงทอเขาเนี่ยผมแปลกใจมากเลยมีแต่สาวๆ 18 20 22นะครับ
อ๋อ ค่ะ
สาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วทอผ้าแบบลายวิจิตรอ่ะ ผมก็บอกโหทำไมแบบเจ๋งมากเลยอ่ะมีแต่สาวๆทอถ้าเป็นเมืองไทยนะต้อง40
อืม
50 60เขาหัวเราะเลยเขาบอกว่าเมืองลาวอ่ะ40กว่าไม่ทอผ้าแล้วตาไม่ดี นะมีแต่นั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็เป็นไปได้นะที่เราจะไปทอที่ลาว
เออ โอเค
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราสู้เขาได้ไหมเราสู้ได้นะครับแต่ว่าที่ดีกว่านั้นก็คือว่าเราจะร่วมกันยังไงมากกว่า
ก็ดี เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
นะครับ
White Ocean
อ่าใช่ครับ
<laughs> นะเราไม่ต้องไปแข่งขันกันดุเดือดนะแต่เรามองว่าเราจะไปด้วยกันได้อย่างไรนะนี่เป็นสไตล์การบริหารงานของน้องโป้งจงสฤษดิ์คุ้นวงศ์เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้เราได้ฟังแง่คิดดีๆของทายาทรุ่นที่3ของไร่กำนันจุนแล้วนะคะส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นท่านใดน่าสนใจขนาดไหนกลับมาติดตามกันใหม่ได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ
7:30 น.ทาง Sweet FM 89.5 MHz ค่ะวันนี้ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
รับฟังรายการห้องรับแขก Sweet FM ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.สนใจโฆษณาติดต่อบริษัท OK Mass จำกัด 02-618-7781-4 Mind Map ช่วยให้สมองและการจดจำของคุณดีขึ้นได้ บูซานเซ็นเตอร์ประเทศไทยและห้องรับแขก Sweet FM จัดคอร์สอบรมการเขียน Mind Map ที่ถูกต้องตามหลักสากล โดยทีมงานอาจารย์ธัญญาผลอนันต์ ผู้บุกเบิก Mind Map ในประเทศไทย เพื่อสร้างระบบความคิดที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่มีอายุ 8-70 ปี
เปิดอบรมวันที่ 23 เมษายน 2559 ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิทรับสมัครด่วนจำนวนจำกัด สอบถามโทร 02-618-7781-4 MyMap ช่วยสร้างความสำเร็จให้คุณได้
วายโซย่า อาหารมังสวิรัติโดยปราศจากเนื้อสัตว์100%สด สะอาด คัดสรรอย่างดี เพื่อคนรักสุขภาพ ทุกเมนูหลากหลายจากเรา ง่าย สะดวกต่อการรับประทาน Welcome to Vegan Family ที่นี่ วายโซย่าค่ะ
สนใจสอบถามโทร 02-908-8585 หรือ www.usensoya.co.th
ฟังพระต้องใคร่ครวญต้องมีสติ
จึงไม่มีความลับอีกต่อไปขนาดห้องน้ำว่าเป็นความลับมันก็ไม่เป็นความลับ
เห็นเธอเก่งมากอยากจะสอนเธอ วิชาอะไรครับ วิชาอมตะ โอ้อมตะที่มีโรงงานเยอะๆนั่นแหละครับ
พบกับงานมีเทศมีทอล์กสัญจร 9 ชั่วโมงกับ 9 พระนักเทศระดับประเทศ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองงาน 2559 สมโภช 60 รอบนักษัตร 720 ปีเมืองเชียงใหม่ วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต เปิดประตูให้เข้างาน 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมฟรีทุกท่าน
ปลุกทุกหัวใจสปอร์ตด้วย Isuzu X Series รุ่นใหม่ 1.9 DDI Blue Power แรงเข้ม เต็มพลัง 150 แรงม้า แรงดุทุกองศา ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แรงแซงกระชากใจ ไปกับเกียร์ใหม่ Genius Sport Shift 6 Speed แรงเร้าใจ ด้วยเบาะนั่งสุดเท่สไตล์ X ออกไปท้าทุกหัวใจสปอร์ต Isuzu X Series รุ่นใหม่ 1.9 DDI Blue Power พลังใหม่ แรงให้โลกเห็น Power up your X Life.
ฟังพระต้องใคร่ครวญต้องมีสติ
จึงไม่มีความลับอีกต่อไปขนาดห้องน้ำว่าเป็นความลับมันก็ไม่เป็นความลับ
เห็นเธอเก่งมากอยากจะสอนเธอ วิชาอะไรครับ วิชาอมตะ โอ้อมตะที่มีโรงงานเยอะๆนั่นแหละครับ
พบกับงานมีเทศมีทอล์กสัญจร 9 ชั่วโมงกับ 9 พระนักเทศระดับประเทศ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองงาน 2559 สมโภช 60 รอบนักษัตร 720 ปีเมืองเชียงใหม่ วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต เปิดประตูให้เข้างาน 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมฟรีทุกท่าน
นี่คุณออนอุมา หาบริษัททำประชาสัมพันธ์ให้ผมหน่อยสิ
โอเคค่ะ
วางแผนสื่อให้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ซื้อสปอตโฆษณาโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์ด้วยนะ
โอเคค่ะ
เปิดตัวบริษัทให้ผมจัดแถลงข่าวสินค้าอบรมพนักงานแล้วต้องไปแรลลี่ด้วยนะ
โอเคค่ะ
นี่คุณออนอุมารีบๆไปหามาสิครับ
โอเคค่ะ ก็บริษัทโอเคแมสจำกัดไงล่ะคะ บริษัทโอเคแมสจำกัดช่วยงานคุณได้โทร 02 618 7780 4 80 4 80 4 80